ອັນນີ້ເປັນຫ້ອງນອນ ພໍ່ກັບອີແມ່ <laughs> ເຮັດຈັ່ງໃດ ແອເຢັນຢູ່ບໍ່? ຫ້ອງນອນອີພໍ່ອີແມ່ເນາະ ແລ້ວກໍມີໂທລະທັດສອງເຄື່ອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຮອດແລ້ວເມືອງກຸງເທບ.
อื
<laughs> ເປັນ ຈັ່ງໃດແມ່?
ม <laughs> ຈັ່ງໃດກໍມ່ວນ
<laughs> ມ່ວນແລ້ວບໍ່ນີ້? ເຮີ້ຍ ແມ່ລາວຕື່ນເຕັ້ນເນາະ.
ຂ້ອຍເຫັນຫົນທາງພຸ້ນນະເດ້ເດ້ເດ້ເອີ
ດຽວຊິພາໄປຂຶ້ນ BTS ແລ້ວ ມື້ໜ້າຄັນວ່າງ.
ເຫັນ ໃນໜັງ อา
มื้อแลงก็ได้ถ้าบ่เมื่อยไปพักแป๊บหนึ่ง
ຕອນນີ້ ໂອ້
<laughs> ไปเขาเช็คอินโรงแรมกัน
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ EP ກຸງເທບຄັ້ງແລກຂອງແມ່ກັບພໍ່ເຮົາເນາະ ພາມາ ພີ່ບອມມາຮັບເດ້ ຜູ້ໃດຈື່ພີ່ບອມແດ່ <laughs> ພີ່ບອມມາຮັບອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ພຸ້ນນະໄດ້ລູກ
ຢູ່ກຸງເທບ 3 ເອີຍ 6 ມື້ ກຸງເທບນີ້ສອງບໍ່ພີ່ບອມ?
กรุงเทพมื้ออื่นกับอีกมื้อครึ่งมื้อ
ພໍດີ2ມື້ເຄິ່ງເນາະ ບໍ່
แม่
2ມື້ເຄິ່ງ
สวนอีกแล้ว
ກຸງເທບ ແລ້ວກໍຊິພາແມ່ໄປວັດນາປ່າພົງນຳເນາະ ວັນທີ 8 ໄປຕອນເຊົ້າ ແລ້ວກໍເດີນທາງໄປພັດທະຍາເລີຍ.
อืมสิบ่เห็น
ຂີ່ເຄື່ອງບິນແບບເປັນຈັ່ງໃດແມ່? ຂ້ອຍຍ້ອນຂ້ອຍຂີ່ຫຼາຍເທື່ອຂ້ອຍຍັງແບບອັນນີ້ເລີຍ
เห็นขี้ผาเป็นโง่นอยู่เนาะม่วน
ເຫັນຂີ້ ຜາເປັນງອນ
<laughs> ไปไทย
ໄດ້ເຄື່ອງ ບິນເຂົາຍັງບໍ່ເຫັນຊ້ຳ.
ก็ตื่นเต้นก็ม่วนก็สนุกมีความสุขเนาะ
ยามเว้น
<laughs> ມີຄວາມສຸກແລ້ວບໍ່?
<laughs>
ยามเว้นก็ดีอยู่ดอกมันเห็นภาพเห็นวิวเนาะ
เออ
ยามคืนสิบ่เห็นอิหยัง
ແລ້ວຈະມາຈອງແຕ່ກາງເວັນ <laughs> ຍາມກາງຄືນ ຍາມກາງຄືນບໍ່ຈອງ.
ก็มีความสุขม่วน
ໄດ້ແມ່ ອັນນີ້ BTS ຕອນນີ້ເຂົາ
ใช่
ກັບທາງດ່ວນ ຕອນນີ້ທາງດ່ວນ
เรื่องทางเรือ
ເບື້ອງນັ້ນ BTS
บ่ทางเรียงกันก็สองเนาะยาว
ອັນນີ້ສະໜາມບິນ ສຳນັກງານສະໜາມບິນ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໄປໂຮງແຮມເນາະພີ່ນ້ອງ ໂຮງແຮມ
อันนี้ถนนเกษตรนวมินทร์
ຖະໜົນກະເສດນະວະມິນ.
เท
ອີແມ່ໄດ້ເຫັນກຸງເທບ ກຸງເທບ ກຸງເທບ
เทพตอนนี้อยู่รอบนอกอยู่
นอกกรุงเทพ
ຢາກໄປໃສ ແດ່ແມ່? ອັນນີ້ວ່າຢູ່ນອກເມືອງເນາະ.
ไปไสก็ไปข้อยเห็นแล้วข้อยดีใจ
เออ
<laughs>
<laughs> เห็นแล้ว
ได้เห็นแน่เนาะเมืองกรุงเทพ
มาชาตินี้ได้เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย ได้เห็นกรุงเทพแล้วเห็นแต่เขาไปอยู่เนี่ย
มาหาเงินกับมาหลิ้นมันต่างกันเลยเด้อ เดี๋ยวเราพักอยู่โรงแรมตัวนี้ ลีโย ลีโยเทล
รีโวเทล
รีโวทปะ รีโวท รีโวเทล โรงแรมลีโวเทลมีข้าวเช้านำอีกเนาะ
โอ้
มี
มันดูได้
นอน 3คน
จอด
เดี๋ยว จอดไหนวะตัวนี้
จะได้
B2 มันก็มีไอ้นะ B2 เนาะ แถวนี้มีอยู่เลย แบตเบิดว่ะไป ฮอดเมืองกรุงเทพแล้วเด้
ไปทางไหน
อ เดี๋ยวพี่บอมสิพาไป เราต้องไปเช็คอินแล้วก็จั่งเข้าห้องเราอยู่ชั้นใดพี่บอม สูงอยู่บ่บ่รู้คือกัน ขออย่าสั่นโอ้ คันสูงแน่นี่ก็ขี้คร้านขึ้น เออธรรมดาซะ ตอนนี้ เช็คอินเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเราอยู่ชั้น6
แม่จักสัน
มีแปด
น่าจะ8ชั้น
อืมอยู่สันสูงอีก
ห้อง1,700บ่เอ้ย1,800เนาะพี่บอม บ่เป็นเท่าไหร่
ประมาณนั้น
เออ1,800ถือว่าถูกนะนอน3คน
อืม
ถูกคนหนึ่งอ่ะ จะหนีบค่อย
608
608 601 60อ๋อ เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนเราสิพัก แต่ว่ามีครัวมีหยังเนาะ แนมเห็นห้อง 607 60 608อยู่ไส
607
ตรงนั้นบ่
608
ไม่ใช่ ลูกศรมันชี้บอกมาทางนี้เด้อพี่บอม น่าจะอยู่พี่ที่บอก มันสลับกัน อ๋อพี่มันน่าจะอยู่ฝั่งนี้พี่บอม609 603น่าจะห้องสุดท้ายเลย เย้ เฮ้ อยู่ไกลดิ
8
603 ยืบ ถึงแล้วครับ เข้ามา ไฟเดอะสำนึกบ่
อืมกวางเลยเนาะ
อีแม่กับอีพ่อก็นอนอยู่ใน อ๋อเขาเป็นเสริมเตียงเนาะ นี่พี่น้องห้องนอนที่ห้องสิพัก ฮ้อนเลย เนี่ยมันเปิดอยู่ปะเนี่ย จะนอนอยู่ไหนก็อีพ่ออยู่นี้
อืม
อันนี้เป็นห้องน้ำเบิ่ง
อืม
อ๋อมีอ่างจากุซซี่อีกวะเนี่ย ป๊าด คืนละพันกว่า สองคืน 3,000 กว่าเนาะพี่น้อง
ว่า
เนี่ยเขาพักแล้วเขาว่าพี่บอม
อืม
เขาพักแล้วมันมีทุกอย่าง
อืม
ทีวีมี โต๊ะกินข้าว มีอันไหนอีก ไป
ได้ฮอดน้องดูดู
เปิดม่านเปิดหน้าต่างเออ
ป้า
เพราะว่าอยู่มันคือมืดแต่ก็รอ พักผ่อนแม่
เออ
กินข้าว <laughs> นอนอยู่ตึก
ในห้องมีแอร์เปิดแอร์ไว้
มีอยู่อยู่ไหนก็มีแอร์สองหน่วย เด้อ แอร์อยากฮ้อนนะเนี่ยนะ
อืม
ได้แต่18อะ โอ้ย
เนี่ย
<laughs>
เห็นหนทาง
กินข้าวไปใช้
ไม่เห็น โลก เห็นตึกหลาย
บ่ค่อยกินมาไหน
บ่ค่อยเกินเอา ไปฝากคนอื่นก็ได้
เออไปฝากคนอื่น
บ่เอามาจับมันได้ไปฝากคนอื่น เอาได้ของมาฝากพี่บอมนำ
มันเป็นกาแฟ
กาแฟดาวเลย
อ๋อ โม โมพอม อ๋อพอมอ๋อ
มีสองอัน
เอาเผื่อพี่ภพแกมาหาแกไหมพี่ภพเพิ่นเรากินว่ะ
เออเอาไว้อันหนึ่งก็ได้
เออ เพออายบอกกินอยู่แล้วถ้าเอาไว้ก็คือเอาไว้ไปให้ พ่อกับแม่อยู่บ้าน
ให้ฝากอยู่บอล
อื
อยู่อัน
ม
พี่น้องก็ได้
เออ เอาไป
บ่จักสิซื้อหยังมาฝากแล้วพี่น้องเอ้ย
จักสิเอาหยังมาฝากเนาะ
เวลามันด่วนหลายมันบ่ได้พักนะ
กาแฟคุณภาพชั้นเลิศ
แล้วท่านสิเอาอันนั้นมาอยู่ ปลารสกับบ่มีเนาะ
อืม
ปลารสฝากมาให้เด้อ
เดี๋ยวย่ำกินเดี๋ยว
ไม่ได้ตัวนี้ละ
บอกตะวันส่งมา <laughs> ย่ำมันมี
อืม
อันนี้เบียร์ลาว
เวลา
เราสิซื้อมาหลายอยู่ ย้านมันโหลดบ่ได้ ตัวนั้นเป็นรสอิหยังว่าเข้มข้นพิเศษ นี่แบบ
กรีนรันเนอร์
เอสเปรสโซ่ ผลิตอยู่ทางอันนั้นเด้ ทางไปปากช่องฮะ
อืม ดาว ที่อยู่ในอันนั้นเนี่ยคนนี้
พี่น้อง บัดนี้เราก็สินั่งพักผ่อนจักหน่อย <laughs> ตามความรู้สึกอีแม่ก็เป็นจั่งใดแม่ ถาม10เทื่อแล้ว
รู้สึกก็ดีใจ
มันเป็นจั่งใดเมืองกรุงเทพ
เป็นตาม่วนแนมเห็นตึก
มันเป็นตาม่วน เห็นแต่ตึก สิเห็นแต่ตึกกับรถหั้นนะอยู่นี่
ข้อยออนซอนว่าเรือนหลายชั้น ข้อยเห็นแต่ในโทรทัศน์เพิ่นถ่าย โอ้ย แต่อันสั่นสั่นสั่นเห็นตัวจริง
มันมาเห็นน่ะเนาะ
ขอบคุณสำหรับอันนั้นลูกชายบอมและก็
ขอบคุณพี่บอมเด้อ <laughs> พาเที่ยว พี่บอมจนหยุดงาน
ใช้
ขอบคุณพี่ไส้นำ
พามา
พี่ไส้ก็มาส่ง
เป็นภาระ
เดี๋ยวเราสิมานับเนาะว่าทริปนี้เราสิเบิดเงินไปจักบาทเนาะ
ขอบคุณขอบใจ
เพราะว่าเราตั้งงบมาอยู่หลาย 2,000
ข่อยบ่มีเงินพอพันเด้อ
เชียร์รถนะ เดี๋ยวสิพาเที่ยว ไปบ่ขึ้นรถไฟ BTS
ไป
นั่งแป๊บเดียวขึ้นไปแล้ว
อยาก
พยายามแต่จะเมื่อยติ มันย่างมันไวแล้วมันแล่นมันแบบเป็นนำเวลานะ
ขี่รถไฟ
มันขึ้นขึ้นลงลง
เออ ขึ้นๆลงๆขึ้นๆลงๆย่างเอง คันเรานั่งไกลน่ะแม่นอยู่ อันนี้บัดตอนผมพักอยู่หั้นตอนมาสุดก่อนอยู่เบื้องนั้นบ่
นะ
ซอยลาดปลาเค้าบ่ ตัวนี้ซอยอิหยังตัวนี้
อันนี้มันจะเป็นอยู่แถวเสนา
เสนา
นิคมเออ
อ๋อ ข้างล่างมี Amazon นำ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มื้ออื่นลงไปกินกาแฟ มีบิ๊กซี มินิบิ๊กซีอีก
มินิบิ๊กซีมีร้านอาหารพร้อม
โอ้ สำบาย โอ้ นี่แม่เอ้ย เราอยากกินข้าวยามใด
แม่
นี่ โอ้ มีแต่ร้านกาแฟเต็มอยู่ ข้อยมักกินกาแฟ เฮ้ ร้านอาหาร สบาย เอ้ยแม่สบายสบายเอ้ย สบายเลยบ่ต้องย่างไปไสไกล
คือสิว่ามีเวลาเดี๋ยวไปนั่งกินออกมา
แม่นบ่ มื้ออื่นก็ไป มื้ออื่นเราสิไปล่องเรือเด้อพี่น้อง อยู่ขึ้นอยู่ไสพี่บอม
กินอยู่ไอคอนสยาม
พี่ไส้เลาส่งมาให้เบิ่ง มันมีโปรอิหยังแหละ899 บาท มีบุฟเฟ่ต์เบียร์ อันเดียวกันบ่จ๊ะ
มันหลุดมีหลายหลายยี่ห้อหลายบริษัทเหลือเกิน
ມັນມີ ຫຼາຍເນາະ ມັນເປັນໂຕຂອງມື້ອີຫຍັງແຫຼະບໍ່ຮູ້ຄືກັນ
ตอนที่มีเรือใหม่ที่ Opulent
ມື້ນີ້ວັນພໍ່ຂອງໄທບໍ່
วันที่5 วันเมื่อวาน
ເຫັນເຂົາ ວັນ ມື້ວານນີ້ເນາະ ເຫັນຄອມເມັນ
มื้ออื่นก็แต่งตัวงามๆไปถ่ายรูป
<laughs> ໃສ່ແລ້ວບໍ່ເສື້ອຕົວຂ້ອຍໃສ່
นี่เด้
ໃສ່ເບິດລະ
เบิด
<laughs> ໃສ່ຕົວເກົ່າ
ก็ไปซัก
<laughs> ເອົາໄປຊັກ
ไปซักรีดเลย
<laughs> ນີ້ເດ້ ຊິໃສ່ຕົວເກົ່າແລ້ວໄປ
อื่น อื่นแต่งตัวดีๆถ่ายรูป
ມື້ອື່ນ
วิวสวยวิวงามนะ
ເນາະ
ว่า
แม่น้ำเจ้าพระยาล่องเรือ
ເອົາ ໄປຊັກແມ່
เออ
วันนี้ข้าสิจุดพลุนั่นก็ได้เพราะว่าเขา
ຝ າ ກພີ່ບອມໄປ ຊັກ ໄປຊັກຢູ່ຄອນໂດພີ່ບອມ <laughs> ຫຼືວ່າເຮົາບໍ່ຊັກກໍໄດ້ ເຮົາໃສ່ເທື່ອດຽວ
ซักอยู่ไส
ก็ไปซักนั่นแหละ
บ่ซักก็ได้
<laughs> ເຫັນໝິນເຈົ້າຫັ້ນຕິ
มื้ออื่นอาจจะเอาแต่งตัวธรรมดาตอนกลางเว้นน่ะเพราะว่ามันอาจจะฮ้อนหลาย
ແມ່ນ ບໍ່
เออ
แล้วตอนขึ้นเรือค่อยไปเปลี่ยน
บ่
ຕັດມາທີ່ຕອນຄ່ຳເນາະພີ່ນ້ອງ ລືມປິດຄລິບ ຖ່າຍຄລິບໄວ້ເມື່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໄປຕັດຄລິບອັນນັ້ນ ຂຶ້ນເຄື່ອງບິນຫັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍຫາກໍເລີຍລົງພີ່ນ້ອງ ອາດຊິຖ່າຍຄລິບຫຼາຍລົງແດ່ເດີ້ ຄລິບລົງຫຼາຍແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດເຂົ້າມາກໍຝາກເບິ່ງໂຄສະນາເດີ້ ດຽວຊິຖ່າຍຄລິບລົງຫຼາຍໆ ເພາະວ່າມັນຈັ່ງຊິໄດ້ເງິນຫຼາຍເນາະ ແລ້ວກໍເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ນຳພີ່ນ້ອງ ໂຮງແຮມນີ້ກໍຄືນໜຶ່ງ 1800 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ ລວມເຖິງອາຫານເຊົ້າ 3 ຄົນ ຖືກຄົນໜຶ່ງ ຈັກເທົ່າໃດວະ ຖືກຄົນໜຶ່ງປະມານ 600 ພີ່ນ້ອງ ສະໝອງເບີ ຈະໄປໃສ່ອັນເຄື່ອງຄິດເລກເນາະ ຖືກຄົນໜຶ່ງປະມານ 600 ເຮົາຢູ່ນີ້ 2 ຄືນເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມື້ ຄືນທີ 3 ເຮົາຊິໄປວັດນາປ່າພົງເນາະ ແລ້ວກໍເດີນທາງໄປພັດທະຍາ ສອງຫຼືສາມ ປະມານ 2 ຄືນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຄືນສຸດທ້າຍເຮົາຈະກັບມານອນກຸງເທບອີກຄືນໜຶ່ງ ເຊິ່ງບ່າວສຸກກໍໄດ້ຈອງອັນໂຮງແຮມ B2 ໄວ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ 3 ຄົນ 1,355 ບາດ ຕົວນັ້ນ ໜ້າຈະແບບໃກ້ແນ່ເນາະ ມັນໃກ້ດອນເມືອງແນ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກລືມ ມາອຸບົນແຕ່ລະເທື່ອກໍພັກແຕ່ B2 ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມາມື້ນີ້ເລີຍໃຫ້ ລືມໄປວ່າມັນມີໂຮງແຮມ B2 ທົ່ວປະເທດຫັ້ນນະ <laughs> ເລີຍໃຫ້ພີ່ບອມຈອງໄວ້ໃຫ້ເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈ່າຍໄປ 5,000 ບາດພີ່ນ້ອງ ລວມເບິດ ເພາະວ່າມັດຈຳຄີກາດ 1,000 ບາດເນາະ ບັດເຮົາເຊັກເອົາອອກມື້ສຸດທ້າຍເຮົາກໍໄປເອົາເງິນຄືນຈັ່ງຊີ້ນະ ດຽວຊິຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຫ້ອງເປັນຈັ່ງໃດ ນີ້ຫ້ອງກໍຊິມີຊິງ ມີຕູ້ເຢັນ ມີໂຕະກິນເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມີທີວີ ອັນນີ້ເປັນຕຽງເສີມເນາະ ຕຽງເສີມບໍ່ຢາກຄັກປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນເສີມຢູ່ອັນນີ້ ຢູ່ຫ້ອງເບິ່ງໜັງຫັ້ນນະ ອັນນີ້ເປັນຫ້ອງນອນ ພໍ່ກັບອີແມ່ <laughs> ຄືຈະເລີຍ ແອເຢັນຢູ່ບໍ່? ຫ້ອງນອນອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເນາະ ແລ້ວກໍມີໂທລະທັດສອງເຄື່ອງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍວິວຕົວນີ້ແນມເຫັນ ເຫັນອີ່ຫຍັງລະ ເຫັນທາງ ແລ້ວກໍຕົວນີ້ເປັນຫ້ອງນ້ຳ ຈັກໜ້ອຍເຮົາຊິອອກໄປກິນເຂົ້າເນາະ ພີ່ບອມນັດອັນນັ້ນ ທຸ່ມໜຶ່ງ ຫ້ອງນ້ຳມີອ່າງຈາກຸດຊີນຳ ແຕ່ວ່າອ່າງຈາກຸດຊີບໍ່ຢາກອັນນີ້ປານໃດ <laughs> ນ້ຳມັນອັນນັ້ນເນາະ ນ້ຳມັນຈະຮົ່ວນະ ມັນຮົ່ວຈັ່ງຊີ້ ກໍເລີຍວ່າ ບັດມື້ໜ້າຊິໃຫ້ອີ່ແມ່ແຊ່ນ້ຳຫຼິ້ນ ແລ້ວກໍມີຝັກບົວຢູ່ຕົງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນອາບນ້ຳ ກໍພໍຢູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄືນໜຶ່ງຄົນລະ 600 ບາດ ຢູ່ໃນກຸງເທບ. ມີຕູ້ເສື້ອຜ້າຢູ່ນີ້ນຳເນາະ. <laughs> ເສື້ອຜ້າເຈົ້າບໍ່ນີ້ແມ່ ມັນມີແນວຫ້ອຍບໍ່? ຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ຫິວແລ້ວບໍ່? ຈັກໜ້ອຍໄປກິນເຂົ້າ ພີ່ບອມຊິພາໄປກິນຢູ່ອັນນັ້ນ ຈັກໜ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະໂຮງແຮມທີ່ເຮົານອນເດີ ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສະດວກສະບາຍຫຼາຍ ເພາະວ່າລົງໄປມັນກໍແບບມີແນວອັນນັ້ນເລີຍ. ດັງບໍ່ດັງ? ດັງອີ່ຫຼີ. ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດກຸງເທບພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາດົນລະບ່າວສຸກ ເປີດອອກມາມັນກໍຊິໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງລົດ <laughs> ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມັນມີອາເມຊອນ ມີບິກຊີ ມີຮ້ານກັບເຂົ້າເນາະ ເວລາເຮົາລົງເຮົາບໍ່ຕ້ອງໄປຊື້ໄກຈັ່ງຊີ້ນະ ແລ້ວກະມີ ໂອ້ ຫຼາຍຢ່າງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຂ້າມໄປງ່າຍ ລົດກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ແຕ່ວ່າກໍສຳລັບອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ກໍຫຼາຍເຕີບແລ້ວນີ້ <laughs> ລາວຂ້າມຖະໜົນບໍ່ຢາກອັນນີ້ປານໃດເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເມືອງກຸງເທບເດີ ບັນຍາກາດທີ່ເຮົາເຄີຍຊິນຕອນແຕ່ກີ້ເນາະ ເຮົາມາຫຼິ້ນ <laughs> ໄປ ດຽວພີ່ນ້ອງ ກໍຊິຄ່າວໆ ກໍຊິປະມານນີ້ ໂຮງແຮມ ບັດເຮົາເມືອເຮົາຊິສະຫຼຸບເນາະວ່າເຮົາເບິດເທົ່າໃດ ທັງຄ່າໂຮງແຮມ ທັງຄ່າເຄື່ອງບິນ ແລ້ວກໍຄ່າກິນຄ່າຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນຊິເບິດສ່ຳໃດໃນທຣິບນີ້ 6 ມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ 5 ຄືນ 6 ມື້ ເດີນທາງ. ໄປ ຄລິບນີ້ກໍຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ເດີ ຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອສະໜັບສະໜູນໃຫ້ມີອັນເງິນ ໃຫ້ມັນໄດ້ເງິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນພີ່ນ້ອງເບິ່ງໂຄສະນາກໍໄດ້ເງິນຫັ້ນນະ ເຈົ້າຂອງຊ່ອງກໍຊິມີເງິນມາຈັ່ງຊີ້ ພາພໍ່ແມ່ມາ <laughs> ມັນກໍຕ້ອງໃຊ້ເງິນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມາກຸງເທບ ມັນຫ້ອງເຊົ່າເຂົາຊື້ວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນເດີ ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້. ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.